สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง แอด ไนน์ Channel เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าว ฝากท่านผู้ชม กดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนะคะ
ความคืบหน้าล่าสุด คุณปุมปุยภูโต ได้มีการโพสต์ข้อความ และก็ได้หยิบยก เอาคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งที่ได้ไปคอมเมนต์อยู่ในช่องของน้าแต่ ได้คอมเมนต์ว่า ตอนนี้นั้นมีปัญหาเรื่องครีมทาหน้า คนใช้หน้าเขาพัง เขากำลังเอาเรื่องเรื่องใหญ่นะ คุณปุมปุยภูโตจึงได้โพสต์ข้อความลงในกลุ่ม อย่าหาทำ วี วี ไอ พี โดยได้โพสต์ข้อความที่ว่า จริงไหมวะ เห็นไปเม้นช่องนะแต่ อีกอย่างอยากรู้จัง ไอ้พวกที่ซื้อไปใช้ ไม่เห็นออกมารีวิวเลยว่า ใช้ดี หรือไม่ดี เห็นเงียบเข้ากีบเมฆ ขนาดเจ้าของครีม มันยังไม่ใช้ครีมมันเองเลย หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า ดูหน้าคนขายก่อนตัดสินใจซื้อสินค้า ดูหน้าคนขายก่อนสิ คนซื้อครีมใช้นี่มันมีสมองไหมวะ ก่อนซื้อแกช่วยแหกตาดูเจ้าของครีม เจ้าของสินค้าก่อน ไม่ได้ผิดจากที่คาดเลย ครีมกระจอกกวนขายในส้วมโสโครก บ้านของมันอ่ะ แพ้หน้าพังยับก็ไม่แปลกค่ะ สภาพเจ้าของแบรนด์ยังเฟะขนาดนี้ คนที่ซื้อครีมไปใช้ออกมารีวิวหนังหน้า หน่อยสิคะ หน้าคนขายแพ้สเตียรอยด์ชัดๆ เรื่องจริงมึงหน้าเขาแพ้ครีมหน้าพังยับเยิน เห็นว่าหาหมอแล้ว หมอออกใบวินิจฉัยมาว่าเป็นเพราะครีม ตายแล้ว ไปดูช่องจันสีสิมึง จริงแหละไม่เคยเห็นใครมารีวิวครีมให้เลย ถ้ารักกันมันต้องช่วยกันสิ แบบว่ารีวิว ซื้อมาทาทุกวันแล้วดี ตูก็เคยเล่าให้แกฟังไงว่าคนที่นี่เขาซื้อส่งมาให้แม่ใช้ แล้วหน้าเขาพังอ่ะ แกยังให้ตูไปถ่ายหน้าเขามาให้แล้ว ให้ดูแต่ตูไม่กล้า ไม่สนิทกลัวเขาฟ้องตู คุณปุมปุยผู้โตได้ตอบกับความคิดเห็นนี้ว่า ถ้ามีคนใช้แล้วหน้าพัง น่าจะฟ้องมันไปเลยว่ามะ ขนาดเจ้าตัวมันยังไม่ใช้เลย แกแก่แล้วแถมเป็นติ่งอีก มันน่าจะใช้นะผือ หนังหน้าถึงเป็นแบบนี้ไง พังพินาศเจ้าค่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า ต้องถามนางหนึ่งเพื่อนรักตู่ซื้อเอาใจไอ้บ้ากามมันใช้ไปหลายปุกแต่ตูเห็นหน้าของมันยังเหมือนอาเฮียเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือรอยยับ คงใช้ครีมรอมันมาเย็บ คุณปุมปุยผู้โตได้ตอบกับความคิดเห็นนี้ว่า ขนาดตัวมันเองยังไม่ได้ใช้เลยกาแฟตัวเองก็ไม่แดก นางหนึ่งบอกมาฝากมาบอกว่ามันชอบแดกของคนอื่น เรามาต่อกันอีกโพสต์โพสต์หนึ่งนะคะของคุณปุมปุยผู้โต ที่ได้มีการโพสต์ลงในกลุ่มอย่าหาทำ วี วี ไอ พี โดยได้โพสต์ข้อความที่ว่า ภูมิใจมากสิทาของทุกอย่าง สร้างทุกอย่างไม่มีเงินตัวเองสักกะบาทแต่สันดอนขอทานมาสร้าง และอวดเหมือนเป็นผู้มีบารมีร่ำรวยมาแต่เกิดเพียบพร้อมไปด้วยข้าทาสบริวารจากไอ้ปิ้งไก่นางปิ้งไก่ ขายบ้างไม่ขายบ้างเพราะขี้เกียจทั้งผัวทั้งเมีย ฝาบ้านฝาส้วมไม่มี เพราะผีพนันเข้าสิง หมกอยู่แต่กับวงไพ่วงไฮโล มาบัดนี้เนรมิตได้สมใจหวังเพราะด้านขอขอแบบไม่อายขอแบบไม่มีลิมิตสร้างอะไรก็ไม่มีแบบแผนสร้างตามใจฉันเพราะเงินไม่ใช่เงินตัวเอง เงินที่ขอทานมาได้ จะสร้าง ทิ้งสร้างขว้างยังไงก็ได้ เพราะหมดหรือขาดเหลืออะไรเดี๋ยวก็จะมานั่งตีหน้าเศร้าเล่าเรื่องทำเสียงสองเสียงสามอ้อน เอฟ ซี อีกที วิศวะมืออาชีพยังต้องชิดซ้ายต้อนรับเหล่า เอฟ ซี ผู้ที่อยากมาสัมผัสพ่อคนดังรูปหล่อส้วมขี้ติดทางเข้าดักทางหน้าร้านกาแฟในฝันของมาดามหลังคอมกันก่อนเลย จิบกาแฟไปดูส้วมขี้ไปกลิ่นคงอบอวนน่าดูนึกแล้วอยากจะอ้วกจริงๆข้าวของที่ผู้ใจบุญซื้อมาประเคนกระท่อมหลังตั้งหลายหมื่นก็พังสละ ศาลาธิดาเศรษฐีก็กลายเป็นศาลาธิดายาจกไปโดยปิยาย หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า ตราบใดที่พวกฝ่ายยังโอนไวโดยไม่ลืมหูลืมตา ถ้ามันไม่ติดคุกซะก่อน มันก็ยังขอทานหลอกแดกได้อีกนาน มีวันนี้ได้เพราะน้องชมพู่ แกควรสำเนียกไว้ด้วยไอ้จำเลย ไม่อยากจะคิดเลยว่าตอนที่มันขายปิ้งไก่ ไก่ปิ้งมันจะสกปรกขนาดไหน เพราะดูจากความที่มันเป็นคนสกปรก วิธีทำไก่มันคงสกปรกน่าดู คงพอๆกันกับแจ่วบองพระบิดา คุณปุมปุยผู้โตได้ตอบกับความคิดเห็นนี้ว่า ถุงมือจับสารพัดแล้วก็มาจับไก่ อร่อยเหาะ ยังจะมีคนโง่โอนให้อีกหรอ มันจะสร้างอะไรนักหนา กินกาแฟขี้แตกได้เข้าห้องน้ำทัน มันหวังดี จะกินลงไหม ก่อนจะพากันอ้วกก่อนก่อนจะกิน ตามหาร้านไปทั่วไม่มีนะแก กินไปดมกลิ่นขี้กลิ่นเยี่ยวอ่ะ มันคงจะมีปมในใจ เรื่องส้วมตั้งแต่บ้านเก่าที่กกอกนะ เห็นด้วยกับทุกอย่างที่ด่าค่ะ ช่วงนี้กินเจจะพยายามงดด่า ฝากด่าแทนจะผิดไหม